สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Sadednats Channel จ้า วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องน้ำหอมอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ แกะกล่องรีวิวน้ำหอมนะคะแน่แน่นี่เองค่ะ Dior นะคะเพื่อนๆ เป็น Dior นะคะ Blooming Bouquet นะคะเพื่อนๆเป็น Dior นะคะ Blooming Bouquet นะคะ <laughs> กลิ่นนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ย่านว่าฟีดลินพันกัน นี่ค่ะเป็นกล่องยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ได้มาตอนวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆแนทยังไม่มีเวลาได้มาทำคลิปนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีก็มาแกะกล่องทำคลิปกลิ่นนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะหอมไหมซึ่งแนทเล็งไว้หลายตัวเหมือนกันนะคะของ Dior แต่ว่าก็เลือกซื้อแบรนด์ตัวนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นกลิ่นแบบว่ายอดฮิตเนาะของ Dior เนาะสายหวานใครๆก็ต้องรู้ค่ะกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นของสาวๆหลายๆคนเลยนะคะเนี่ยกลิ่นในฝันสาวๆเลยนะคะเนี่ยสำหรับสายหวานนะคะใครที่ชอบ Dior ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ น่าลองนะคะเพื่อนๆ แฟนเนี่ยก็ได้สั่งมาให้นะคะในวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกันค่ะอันนี้เป็นขวด 50 ml นะคะ สั่งมาจากจอห์นลุยวิสนะคะเพื่อนๆท่าดานเน้นๆดูสิคะเพื่อนๆหุย น้ำสีชมพูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะแบบว่าหุยลูกคุณหนูสุดๆค่ะแบรนด์นี้นะคะใครที่เคยได้เล่นได้ลองก็จะรู้จักนะคะว่าของเขาจะเป็นแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจจิ้งหรืออะไรก็ตามจะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งสุดๆค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นของแฟนที่ซื้อให้นะคะ 50 ml นะคะขวดนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าหอมไหมแบบแพ็กเกจจิ้งคุณหนูมากแม่เฮ้ยคุณหนูสุดๆค่ะเพื่อนๆหุย เรามาฉีดกันเลยค่ะ ว่าจะหอมไหมฉีดด้านนี้แล้วกันนะคะ เฮ้ยหนึ่งปื๊ดหนึ่งปื๊ด ตายเลยแบบเนี้ย <laughs> ตายเลย สาวหวานตายเลยเพื่อนๆกลิ่นนี้โอ้โห ตายเลยค่ะตายเลยแบบนี้ตายเลยแบบหอมมากเลยแนทเคยดมอยู่ตอนที่อยู่ประเทศไทยนะคะแนททำงานอยู่ในห้างเนาะแนทก็เคยไปดมแล้วนะคะเพื่อนแต่ไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่ามีราคาค่อนข้างสูง จำนวนเราก็ไม่มีแบบว่า มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อนะคะตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มาทำงานที่นี่นะคะได้เก็บเงินแล้วก็มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อนะคะก็เลยซื้อหุยกลิ่นของเขาฉีดออกมาแล้วแบบ ดูสังเกตเบิ่งอาการที่แบบ เมาไม้มากค่ะหวานหอมละมุนโอ้ยลงตัวทุกอย่างเลยอ่ะกลิ่นเนี้ยสำหรับสาวหวานลูกคุณหนูนะคะ อาจจะไม่ค่อยติดทนหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเป็น Eau de Toilette นะคะเพื่อนๆกลิ่นนี้นะคะ แต่ว่ากลิ่นแบบว่าหอมมากเลยอ่ะ ถึง 4-5 ชั่วโมงนี้ก็โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ถึง 7-8 ชั่วโมงเหมือน Eau de Parfum ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าหอมค่ะหอมมากๆเลย confirm เป็นดอกกุหลาบของทาง Dior นะคะ เพื่อนๆเขาได้ สกัดออกมานะคะทำเป็นน้ำหอมตัวนี้นะคะ อุ้ยหอมมากๆเลยอ่ะ หุยหวานละมุนมากเลยอ่ะเพื่อนๆหวานหอมเหมาะกับวาเลนไทน์มากๆเลยอ่ะ เหมาะแล้วแหละที่นางซื้อให้นะคะ สมแล้วที่แนทอยากได้นะคะแนทอยากได้มานานแล้วนะคะกลิ่นนี้ไม่มีโอกาสได้ซื้อนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปบ้าบอกับกลิ่นอื่นๆมากมายอยู่นะคะ ในสมอง เพราะว่ามันเยอะนะคะที่นี่เวลายิ่งไปเดินที่ช็อปไปดงของน้ำหอมนี่แบบคือแนทแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยขวดนี้ก็น่ารักขวดนั่นก็น่ารักเป็นบ้าไปเลยนะคะตอนนั้น <laughs> ผีบ้าเขาสิงค่ะเพื่อนๆเอ้ยเฮ้ย หอมมากๆเลยค่ะ ฉีดปุ๊บนี่หอมเลยค่ะ หอมละมุนเลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักก็ยังหอมติดตัวผิวหนังอุ้ยเป็นกลิ่นคุณหนูลูกคุณหนูสุดๆค่ะกลิ่นนี้แบบผู้ดีอ่ะดูแพงน่ารักสดใส กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งเหมาะสำหรับนักศึกษาวัยเรียนก็ใช้ได้นะคะเนี่ยสาวทำงานก็ใช้ได้สาวหวานๆนะคะเบาๆนะคะ ฉีดในวันเบาๆสบายๆไปเที่ยวได้หลายโอกาสเลยนะคะกลิ่นนี้แต่ว่าไม่เหมาะกับไปเที่ยวผับเที่ยวกลางคืนนะคะ เป็นกลิ่นแบบว่าเบาๆสบายๆใสๆหวานๆนะคะ ละมุนคุณหนูสุดๆค่ะ ต้องลองนะคะ ลองสักครั้งนะคะ สายหวานถ้าใครยังไม่เคยลอง Dior นะคะเพื่อนๆหอมมากเลยค่ะ ซึ่งเขามีหลายตัวมากเลยนะคะ เป็น Dior กลิ่น Blossom หรือว่าจะเป็น Dior Joy นะคะ ออกมาใหม่ Joy ก็หอมนะคะ แต่ว่าถามว่าแนทชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันแนทชอบกลิ่นนี้มากสุดแล้วนะคะของ Dior นะคะ เป็นกลิ่นที่แนทกลิ่นที่ทำให้แนทรู้จักแบรนด์นี้นะคะ คือกลิ่นนี้เลย แต่ว่าไม่มีเงินซื้อนะคะ ตอนนั้น ทำงานเป็นพนักงาน รายเดือนนะคะ เงินเดือนก็10,000 กว่าบาทที่เมืองไทย โอ้โห แค่ค่าห้องค่าอะไรก็หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเราจะเอามาซื้อน้ำหอมขวดละ 3-4 พันนี่ก็คงไม่ไหวนะคะเพื่อนๆแต่ถ้ามาอยู่นี่ก็ซื้อได้นะก็ซื้อนะคะ ซื้อเก็บไว้ เฮ้ยหอมมากๆเลยค่ะ หอมโดนสุดๆ น่าลองสุดๆนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ เพื่อนๆไม่ยาว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมาโดยตลอดนะคะกลิ่นนี้แบบเป็นอีกกลิ่นนึงนะ อยากแนะนำให้สาวๆไปลองนะคะ สาวหวานแบบหุย ผู้ชายแบบว่าติดทั้งวันอ่ะเพื่อนๆแบบหอมมากเลยผู้หญิงตัวหอมนะคะ ผู้สาวตัวหอมบอกง่ายๆซะกินนี่แบบเฮ้ยละมุนมากแม่ไปลองเลยจ้ะไปลองนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย